เออข้อสอง ข้อนี้แรง ข้อนี้แรงคือ คุณต้องตัด เรื่องที่ไม่เกี่ยว ตัดเรื่องที่ไม่เกี่ยว หมายความว่าอะไร ฟังดีๆนะ ผมเห็นอาการนี้กับลูกศิษย์หลายคน แล้วแม่งทนไม่ได้ มันเป็นมันเป็นอีกอีกด้านหนึ่ง ของคำว่าโฟกัส อัจฉริยะทุกคนมี คำว่าโฟกัส เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเวลาคนที่แม่งไม่ตัดเรื่องที่ไม่เกี่ยวอะ คือเวลาผม train โค้ชใครเนี่ยผมต้องบอกเลย มึงต้องอยากได้มันจนมึงต้องตัดออกไปให้หมด ใครชวนไปงานศพไม่ไป ใครชวนไปงานแต่งงานไม่ไป คุณรู้ไหมผมจะเป็นบัณฑิตวันนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าตอนสิบสี่ผมบอกว่า กูไม่ไปอะไรที่กูไม่อยากไป ผมถามตัวเองกูอยากไปไหมนั่งงานศพไม่ไป ใครจะว่ากูเห็นแก่ตัวกูไม่แคร์ ฉัน serve myself ฉันต้องการผมจะเป็นบัณฑิตวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าผมไม่ตัดทั้งหมดที่ไม่เกี่ยว แม่ผมบอกให้ดูข่าวซะบ้าง ผมบอกไม่อยากดูตัดออกไป ผมดูแต่หนังสือ ผมอ่านแต่หนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับผมกูอยากได้แบบนี้เท่านั้นแล้วกูโฟกัสตัดที่ไม่เกี่ยวออกไปให้หมดเพื่อนคนนี้ไม่สนับสนุนเพื่อนคนนี้พูดเรื่องที่แม่งไม่ไม่ไม่ให้พลังกูตัดแม่งออกไปจากชีวิต ตัดทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวคุณจะต้องบ้าขนาดนั้นน่ะ คุณจะต้องแล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ single mind แบบนี่คุณถึงจะมาได้คุณจะไม่คุณจะไม่ผมไม่เอาคนที่แบบว่า เหยาะแหยะมันน่ารำคาญเข้าใจป่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ อ่ะ บางทีเนี่ยคุยกับลูกศิษย์บางคนเนี่ย เขาก็ผมเขาก็บอกว่า busy ผมก็นึกว่า busy แบบทำมาหากินทำโน่นนี่ busy ไปไหนอ๋อพอดีเอ่อ ต้องไปโน่นเออไปงานโน่นงานนี่งานโน่นแต่ทำไมต้องไปเพราะกลัวเขาคนอื่นว่าว่าเราจริงๆอะคุณผมว่าถ้าคุณไม่โผล่ไปงานศพอะหรือไม่โผล่ไปงานแต่งงานจริงๆไม่มีใครสังเกตคุณหรอก ส่วนใหญ่ ว่าอ้าวไม่ได้มาเหรออ๋อหรือว่าหรือว่างานแต่งงานด้วยซ้ำจริงๆแล้วนะงานแต่งงานบางงานเขาก็วุ่นมัวแต่วุ่นเรื่องเขาอะจริงๆอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่สังเกตด้วยว่าคุณมาหรือเปล่า คุณจะไปซีเรียสคุณเองอะเข้าใจเปล่าแล้วก็บอกได้เลยนะอีกเรื่องนึงอะตัดเรื่องนี้เข้าไปซะทุกคน งานแต่งงานนี่แม่งเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองสุดๆผมพูดกับคุณตรงๆเลยไม่มีใครจะพูดตรงๆไม่กลัวถูกด่าด้วยงานแต่งงานนี่แม่งทำให้คนเป็นหนี้ญาติผมนี่แม่งบางคนนะ พ่อแม่ผมนี่โอเคมากเลยพ่อแม่ผมไม่ได้ spend money เยอะตัวผมเองกับแมรี่แต่งงานกันนะแทบแทบจะไม่ได้ใช้เงินเงินเลยใช้เงินน้อยมาก แถมได้ตังค์อีก <laughs> สรุปกำไรประเด็นคือ แถมได้ตังค์คือคนเขาให้เงินมาไงคนให้ของขวัญของเขินเลยอ่ะแต่ประเด็นคือ คือตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ตอนตอนพี่ตอนที่แต่งงานใหม่ๆแต่ประเด็นคือรู้ไหมคุณ บางคนเนี่ยหน้าใหญ่เว้ย หน้าใหญ่แต่งงานกูยอมเป็นหนี้ทุกอย่างยอมยอมเจ๊งยอมทุกอย่างขอให้วันนั้น วันนั้นกูดูดีลูกสาวกูต้องดูดีลูกชายลูกชายกูต้องดูดีกูยอมเจ๊งยอมขาดทุนยอมเป็นหนี้แล้วตกลงก็เป็นหนี้จริงๆนะตอนนี้แม่งบ้านต้องไปให้แบงค์ยึดธุรกิจเจ๊งหมดอะไรเงี้ย คุณคิดดู ตัดเรื่องที่ไม่เกี่ยวไปให้หมด คุณจะต้องแม่งต้องจะต้องเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นขนาดนั้นเลย นี่คือเคล็ดลับ
แรงมากนะเนี่ย
เออ
น้อยคนจะทำได้ แต่ถ้าใครทำได้คือเปลี่ยนชีวิต
ผมบอกน้อยคนทำได้เพราะอะไรรู้ป่ะมันมีแค่นี้จริงๆคุณก็รู้ว่าคุณไม่อยากไป คุณก็รู้ แต่คุณแคร์คนอื่น คุณแคร์ความเห็นของคนอื่น มนุษย์นี่แม่งแบบเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามนุษย์มันไม่แคร์ความเห็นของคนอื่นนะมันรุ่งแน่เลยถ้าคุณแค่ฟังฟังเสียงในหัวใจของคุณเองแล้วมึงไปตามหัวใจของคุณเองมึงก็รุ่งแล้วแต่มึงดันไปแคร์ของหัวใจของคนอื่นไปแคร์ปากคนอื่นเท่านั้นเอง ผมว่าจุดเด่นของผมไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่นนะตอนเด็กๆเนี่ยกูแค่กูตามหัวใจกูเองอ่ะ กูไม่สนนะใครจะด่ากูช่างมัน จะด่าว่าไอ้ต้นมัน ไม่ไม่แคร์ญาติญาติไอ้ต้นมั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 นเห็นแก่ตัวโน่นนี่กูไม่แคร์กูโฟกัสกูจะเป็น conductor ระดับโลกกูมีเป้าหมายแบบนี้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 อะไรที่ไม่เกี่ยวกูตัดออกหมดสักวันมึงจะเห็นกู เข้าใจป่ะแบบนี้มันต้องแบบนี้มันถ้าคุณจะไม่สำเร็จได้ถ้าคุณไม่ตัดออกไปหมดเพราะคุณจะเสียโฟกัส เนี่ยผมสั่งลูกศิษย์ไปไหนดูดิวันละสองคลิปไปทำมาสามสิบวันวันละสองคลิป ไม่มีผลงาน อ๋อมันต้องไปดูหลวงตาต้องไปดูต้องไปดูคุณพ่อคุณแม่ต้องไปโน่นนี่โน่นนี่ก็จัดเวลาไปแต่ยังไงก็ต้องสองคลิปเสร็จ เข้าใจป่ะอ๋อต้องเดี๋ยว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 ออกจากโน่นก่อนค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโน่นนี่ก่อนค่อยขอไปโน่นนี่ก่อนยี่สิบวันแล้วค่อยกลับมาทำ no you do it เข้าใจเปล่าอย่าเสียสมาธิ ถ้ามันเกี่ยวกับเกี่ยวกับความสำเร็จคุณจงทำมันซะจงวินัยตัวเอง โอเคไหมไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่คือเคล็ดลับของคนที่จะได้พันล้านได้นะครับทำตามหัวใจตัวเองอ่ะกูไม่แคร์กูจะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองแล้วเพิ่งมาเรียนรู้ตอนเนี้ยว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันใช่ที่สุดแล้วทุกคนเนี่ยหัวใจของคุณคือ เชื่อมกับพระเจ้าถ้าถ้าในใจของคุณแม่งบอกว่าไม่ใช่ มันคือก็ไม่ใช่แล้วล่ะ มันไม่บาปไม่อะไรทั้งสิ้นถ้าหัวใจของคุณบอกว่าแม่งไม่โอเคไม่ใช่ คุณถึงสวรรค์ละโอเคเปล่าคุณทำตามสิ่งที่สวรรค์ สิ่งที่ทำให้คุณใกล้สวรรค์มากที่สุดคือทำสิ่งที่มีความสุข ในแบบของคุณเอง ในแบบของคุณเองด้วย เข้าใจหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเป็นแก่นทางจิตวิญญาณเลยนะผมเอามาสอนสั้นๆเอ่อสอนสั้นๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อเรื่องแบบนี้เนี่ยผมสอนได้เป็นคอร์สเลย แล้วมันจะทำให้คุณปลดปลดเรื่องของความที่รู้สึกผิดกับเรื่องที่แม่งไม่สำคัญน่ะเข้าใจป่ะโดยเฉพาะเนี่ยคุณรู้ไหมว่า คนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลบ้าเนี่ยมี นี่นี่นี่ต้องเล่าให้ฟังต้องเล่าให้ฟัง เพิ่งอ่านมาวันนี้ สถิติ คนที่เข้าโรงพยาบาลบ้าเยอะที่สุดนะ มีเพราะเพราะเกี่ยวกับสองประเภทเพราะเกี่ยวกับสองหัวข้อ หัวข้อไหนรู้ป่ะ เพราะเขางงเพราะเขาคอนฟิในตัวของเขาแม่งไม่ชัดเจนงงสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือเรื่องศาสนา เรื่องสองคือเรื่องเซ็กส์ สองเรื่องนี้ทำให้คนเข้าโรงพยาบาลบ้าเยอะที่สุด เก็ตได้ป่ะ เพราะเขาไม่ไม่งงกับตัวเองว่าตกลงกูจะต้องไป วัดเท่าไหร่ไปโบสถ์เท่าไหร่แล้วกูถึงจะไม่ตกนรกหรืออะไรของเขาก็ไม่รู้มันจะมีความคิดแปลกๆอะไรเยอะไปหมดถูกใส่โดยถูกใส่จากหัวคนจากจากคนอื่นใส่หัวเราเข้ามาเข้าใจไหมเสร็จแล้ว นั่นคือหนึ่งเรื่องเรื่องศาสนาคือคนแม่งงงเรื่องศาสนาไอ้ตกลงยังไงกันแน่วะตกลงใครพูดถูกกันแน่วะอะไรเงี้ยว่างๆผมมีเวลาผมจะมาสอนเรื่อง truth เลยเรื่องแก่นของทุกศาสนาผมไม่ได้แอนตี้ศาสนาด้วยผมจริงๆผมเป็นคนรักเรื่องจิตวิญญาณเรื่องธรรมะมากเลยแล้วก็ผมอยากจะสอนพวกคุณในเรื่องของแก่น ของทุกศาสนาเลยศาสดาสอนอะไรกันบ้างศาสนาที่ที่แม่งไม่มีเรื่องของอะไรอะผลประโยชน์คนอื่นเข้ามาเกี่ยวอะแต่ศาสนาเอาเอาที่หัวใจของของสิ่งที่ศาสดาสอนกันอะทั้งศาสดาทั้งทั้งห้าศาสนาแล้วเอามา present ให้พวกคุณฟัง อยากฟังไหมอยากฟังไหมวันไหน
ยากยาก
<laughs> ห้าศาสนามีอะไรบ้างศาสนาพุทธคริสต์อิสลามยิวแล้วก็ฮินดีฮินดูเอ่อฮินดูนะครับห้าศาสนา ที่มันเป็นแก่นของเขาเลยอะซึ่งเวลาศาสดาสอนเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจแก่นที่เขาพูดเนี่ยจะไม่มีเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณหลุดจาก วงจรของตัวเองได้แต่อะไรที่ทำให้เราแม่งหลุดก็คือเรื่องของที่แม่งคำพูดของคนอื่นที่แม่งเรียนมาไม่ค่อยรู้เรื่องเล่าเล่าต่อกันมาแล้วก็มายัดใส่หัวคุณแล้วทำให้คุณสับสน คนที่แม่งเข้าโรงพยาบาลบ้าเยอะที่สุดจำไว้เขาสับสนสองเรื่องคือเรื่องอะไรเรื่องศาสนากับเรื่องเซ็กส์โอเคเปล่าอ้าว <laughs> โอเค โอเค ข้อสองเมื่อกี้นะครับตัดเรื่องที่ไม่สำคัญออกไปให้หมดข้อสามคือคิดใหญ่เกินตัว เคล็ดลับของคนที่พันล้านใช่ไหมคุณต้องคิดใหญ่เกินตัว คำนี้เหมือนกับเป็นคำสกปรกด้วยซ้ำนะเวลาคนคนเวลาคนเขาจะด่าคุณเฮ้ยอย่าคิดใหญ่เกินตัว ผมจะบอกเมื่อไหร่คุณคิดใหญ่เกินตัวนะคุณมาถูกทางแล้วอย่าไปฟังคนพวกนั้นพวกนั้นหนีไปเลยหนีตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกมาให้หมดจำได้ไหม <laughs> ข้อสองตัดคนแบบนั้นออกไปชีวิตสักพักหนึ่งถ้าเป็นพ่อแม่ก็แบบห่างๆไว้หน่อยนึงโอเคเปล่าเดี๋ยวสำเร็จแล้วค่อยกลับไปใหม่โอเคไหมเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ของผมหลายคนนะผมบอกได้เลย ตอนแรกพ่อแม่ของเขาไม่ค่อยโอเคกับเขา เพราะว่าเขาเริ่มเออทุกคนน่ะพอเขาเปลี่ยนความคิดไงเริ่มคิดใหญ่ไง แต่ตอนนี้เว้ย พอรวยแล้วพ่อแม่มาเอาด้วยเว้ยพ่อแม่ตามมาด้วย เป็นอย่างนี้ตั้งหลายคนน่ะเป็นเป็นแบบใหม่ใหม่ก็เป็นใหม่ก็เป็นแล้วไม่รู้สึกของพลอยไพลินพลอยไพลินเนี่ยบอกว่าตอนแรกพ่อแม่เขาไม่เอาเลยตอนนี้พ่อแม่ตามมาด้วยแล้วก็สามีอีกคนนึงสามีอีกแบบหนึ่งก็รู้สึกกับผมอย่างคนที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมตอนแรกๆก็สามีก็แบบดูถูกดูถูกดูแคลนว่าเอ้ยมึงจะไปได้สักกี่น้ำมาเรียนมาเรียนเอ่อมาเรียนทออกหน้ากล้องเงี้ยมึงจะทำได้กี่เออกูมีธุรกิจโน่นนี่โน่นนี่เดี๋ยวนี้ถือกล้องให้ภรรยา <laughs> โคตรฮาเลยอย่างลุงเนี่ยลุงนี่ทำเงินได้ไม่รู้กี่ร้อยล้านอะคือตอนแรกสามีก็ยังมองว่า จะไปได้เท่าไหร่ไม่มี business plan ไม่มีแผนอะไรเลยมาเรียนกับอาจารย์บัณฑิตต้อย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 ตอนนี้ลุงแม่งไม่กี่ร้อยล้านแล้ว <laughs> ตลกมากเลยสามีเดิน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 ถือถือกระเป๋าให้ <laughs> สามีบอกว่าเลิกเลิกกิจการเลิกแบบคือให้กิจการให้คนอื่นดูแล ให้คนอื่นดูแลแล้วสามีไม่ใช่พี่ก็บอกอะบอกพี่บอกตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าลุง
ดูแลเมียดีกว่า
เออบอกบอกโลดอ่ะบอกแฟนลุงบอกโลดแบรนด์ที่เจ๋งที่สุดที่โลดมีตอนนี้นะคือไอ้ลุงมัน คือลุงนี่แหละมาดูแลแบรนด์เนี้ยไม่ต้องไปดูแลแบรนด์อื่นแล้วแบรนด์มันสำปะหลังไม่ต้องดูละดูมาดูแลดูแลแบรนด์ลุง โอเคตอนนี้เขามาดูแลแบรนด์ลุงเป็นนะมันจะเกิดสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคือพ่อแม่คุณตอนแรกคุณยังไงถ้าเกิดอะไรอ่ะ ถ้าเกิดเอ่อเขาพูดลบคือเราผมก็ไม่ได้บอกให้เราจะต้องเรายังไงก็ต้องมีความรักให้ผู้คนนะก็ยังก็ยังต้องรักพ่อแม่อยู่ก็ยังต้องรักพี่น้องอยู่รักญาติญาติรักรักทุกคนอ่ะ แต่ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้เวลากับเขาเข้าใจเปล่าเพราะถ้าคุณอยากจะทะยานขึ้นไปอ่ะ เขาจะไม่โอเคแน่นอนในตอนแรกไม่โอเคแน่นอนเพราะมันจะไปขัดแย้งกับความคิดเขานี่ชัวร์มากแต่เมื่อไหร่คุณสำเร็จเขาจะมาคล้อยตามคุณ ไม่ต้องไปเถียงด้วยนะอย่าไปเถียงนะเถียงนี่เรื่องใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยอีกเดี๋ยวเหนื่อยอีกมันจะเป็นมันจะมันจะไม่จบแต่คุณก็เงียบๆไปซะแล้วก็ไปทำสิ่งที่คุณฝัน แบบเงียบๆคุณนฤมลบอกอาจารย์คะเคยเจอคำนี้ด้วยค่ะวาสนาไม่ถึงหรอก อย่าคิดทำอะไรเกินวาสนาตัวเองจดไว้หน่อยอันนี้ดีมากเลยเดี๋ยวจะเอามาสอนไม่มีคำมีความเชื่อผิดๆเยอะมากเลยในประเทศไทยและเพราะความแบบนี้เนี่ยมันทำให้คุณมันทำให้คุณเนี่ย ไม่ไปถึงไหนอ่ะจริงๆในตัวทุกคนเนี่ยศักยภาพคุณเป็นพระเจ้ามาเกิดเนี่ยนี่วันอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู อยู่ไหนวะนี่ หนังสือเล่มนี้ผมตั้งอยู่ในตั้งโคตรโดนใจซื้อมาเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้อ่านข้างในนะแต่กูซื้อมาเพราะหน้าปกอ่ะ แล้วตั้งไว้หัวนอน You are God คุณคือพระเจ้าคุณคือพระเจ้าคุณคือพระเจ้าผมคือพระเจ้าเราทุกคนเป็นพระเจ้า เป็นอวตารหนึ่งของพระเจ้าที่มาเกิดในรูปร่างแบบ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 แตกต่างกันคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณอยากอยากจะได้อยากจะได้พลังแบบนี้เนี่ยไปเรียนเรียนสอบปลุกพลังแล้วก็อยากจะให้
ทนไม่ได้เลย
inner power ไปด้วยให้ inner power ไป
โอเค
half price today
จะบอกว่าปลุกพลังเทพเจ้าอ่ะ พูดจากใจเลยเป็นคอร์สที่รักที่สุด
มา เอออ่ะมาดูมาบอกเขาหน่อย
โอเค
อืม
ได้ไหม
ใหม่ใหม่เขาเลย inspire เลยต้องมาบอกวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมานั่นนะ
สวัสดีค่ะ
บอกเขาหน่อยเลยว่าถ้าทุกถ้าใครเนี่ยอยากจะ เออ เอาใหม่พูดเลย
โอเคจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะพออาจารย์หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา You are God Get over it แล้ววันนี้ที่อาจารย์สอนอ่ะจริงๆสอนเรื่องนิสัยใช่ไหมแต่ว่าเนื้อหาที่อาจารย์สอนตั้งแต่ต้นตั้งแต่เมื่อกี้คือต้องไปรีบบอกลูกศิษย์เลยว่ารีบมาดูกันเดี๋ยวนี้อาจารย์สอนดีมากๆนะคะแล้วพอมาถึงเรื่องคุณเป็นพระเจ้าอ่ะ
อืม อืม
แล้วพูดถึงเรื่อง God บอกเลยว่านึกถึงอันนี้ตอนแรกอาจารย์จะเปิดคอร์สใหม่ใช่ปะ
อืม
แต่ทนไม่ได้ค่ะบอกเลยว่าปลุกพลังเทพเจ้าในตัวคุณนะการันตีว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ดีที่สุดในชีวิตคุณมันจะทำให้คุณรู้ศักยภาพในตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะเราทำได้มากกว่านี้และวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยทำอะไรมันต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอมัน มันคงเป็นไปไม่ได้ฉันคงไม่สามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้ถ้าคุณได้รู้ความลับเวิร์กช็อปอยู่ในคอร์สนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการมันเกิดขึ้นมาได้และตัวโค้ชใหม่เองทำตามเวิร์กช็อปในคอร์สนี้นะ
อืม
ปีที่แล้วตอนนี้ สิ่งที่เดี๋ยววันหลังจะเอาหนังสือที่เขียนเวิร์กช็อปจากคอร์สนี้มาให้ดูบอกเลยนะว่ามันเกิดขึ้นจริงและมันมากกว่าที่เราที่เราเคยคิดไว้ คอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่สำหรับตัวโค้ชใหม่เองนะ เป็นคอร์สที่ดีที่สุดในชีวิต
จริงเหรอ
จริง
ว้าว
โคตรรัก
อืม
คือทนไม่ได้เลยอะเมื่อกี้พออาจารย์จะบอกเปิดคอร์สใหม่ไม่ได้คอร์สนี้ดีมากใครยังไม่ได้เรียนนะคะไปเรียนนะปลุกพลังเทพเจ้าในตัวคุณคุณจะรู้เลยว่าคุณมีอำนาจอะไรบ้าง
<laughs> อืม อืม
คุณต้องทำอะไรกับจิตคุณบ้าง
อืม
พลังเทพเจ้าในตัวคุณมันมีเยอะแค่ไหนและวันนี้ที่กลายเป็นโค้ชใหม่วันนี้นะ เจ็ดพลังเทพเจ้าที่อยู่ในนี้ใช้หมดแล้ว
อืม
ทุกอย่างที่อาจารย์สอนที่บอกอยู่ในคอร์สนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดและเคยได้คุยค่ะกับรุ่นแรกที่เขา ที่เขาเรียนในเนี้ยมีแบบแม่แอนมีอะไรอย่างเงี้ยเขามายังทุกวันนี้ยังมาขอบคุณอาจารย์อยู่เลย
อืมอืม
แล้วก็พูดถึงคอร์สนี้กันบอกว่าโอ้โห คอร์สนี้เขาเรียนไปแล้วทุกคนในคอร์สคือยังรักและยังพูดถึงกันถึงทุกวันนี้และคนที่เรียนคอร์สนี้ไปเขาบอกว่าเขาไปเจอใครนะเขาจะแนะนำทุกคนว่าจะเรียนกับอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมไปเรียนคอร์สปลุกพลังเทพเจ้าก่อน
อืม อืม
ซึ่งโคตรเห็นด้วย
อืม
พูดแล้วตื่นเต้นเลยอะ
อืม
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีคอร์สนี้นะคะก็คงไม่ไม่เกิดขึ้นอ่ะไม่มีโค้ชใหม่เกิดขึ้นในวันนี้เหมือนกันเราไม่รู้ว่าเราทำได้แค่ไหน
อืม อืม
นะบอกเลยว่าไปเรียนซะ
อืม
ปลุกพลังเทพเจ้าในตัวคุณ
อืมเพราะ
นะ
because ทุกคนคือพระเจ้านะเพราะคุณมันเป็นเทพเจ้าอยู่แล้วทุกคนคือพระเจ้าอยู่แล้วแต่หลับไหลทั้งชีวิตอะบางคนหลับไหลทั้งชีวิตไม่ คุณรู้ไหมว่าคุณพลังคุณมันก็คือความรวยอย่างหนึ่งนะรู้ป่ะ ถ้าคุณอยู่ไปนะ แล้วไม่มีพลังชีวิตอะ
อืม
มันก็เหมือนคนจนอะเหมือนคนตายกับคนจนอะ ไม่มีพลังชีวิตแล้วอยู่ไปทำไมแต่เมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่มีมี life มีชีวิตมีชีวามีสนุกมี มันแบบมันมันคือความมั่งคั่งคนรวยก็ซื้อไม่ได้คุณเข้าใจป่ะบางคนรวยมากแต่ว่าไม่มีพลังชีวิตแล้วไปลงเลยคอร์สเนี้ยจบเลยอืม
อืม ใช่ และในคอร์สนี้มีคาถาลับด้วยนะ มีคาถาลับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ
อืม อืม
และ เอาเป็นว่าคอร์สนี้ ถ้าเกิดว่าเรียนแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีเลยมาด่าเลย
อืม
มาด่าเลยนะคะโคตรดีการันตี confirm ไปเรียนซะคอร์สนี้เท่าไหร่ ไม่ได้คิดมาก่อน
<laughs> พูดอยู่ได้ <laughs> ว่ามาเรียนเขายังเขาเขายังเขายังต้องอยากรู้เนี่ยเขายังถามกันอยู่เนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่คะ ตอนนี้คอร์สนี้ สามหมื่น บาท อาจารย์คะเท่าไหร่คะพิเศษ
อืม เออ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเปลี่ยนคุณให้เป็นเทพเจ้าซะ
อืม
คุณรู้ไหมทั้งหมดที่อาจารย์สอนมา คุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวคุณเองเป็นพระเจ้าและคุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าพลังในตัวคุณมันมีอะไรบ้างปีหน้าจะเป็นยังไงคุณไม่ต้องสนอนาคตจะเป็นยังไงคุณไม่ต้องสนถ้าคุณรู้ว่าคุณสร้างอะไรได้บ้างเสกอะไรได้บ้างคุณทำอะไรได้บ้างการันตีคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเพราะมันเป็นคอร์สที่ดีที่สุดในชีวิตของโค้ชใหม่เช่นกันนะคะ
อืม อืม อืม
ไปลงซะ
แล้วเวลาผมสอน
หมื่นห้า
เวลาสอนเนี่ยในคอร์สนี้มันไม่ได้สอนแบบว่ามีแค่ข้อมูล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 ใช่ไหม ผมมีออกแบบว่าให้คุณเนี่ยลงมือทำเออมีเวิร์กช็อปเพียบลุงก็มาลุงก็มาช่วยหนึ่งเอออันนี้
เวิร์กช็อปเพียบ ใช่คุณลุงก็มาช่วยสอนมี emotional grid
อืม
เนาะแล้วก็มีการ diet จิตด้วย
เออไอ้ diet จิตเนี่ยเนี่ยเด็ดเด็ด
โอ้โห ดี
เปลี่ยนชีวิตตรงนี้แหละ diet จิตอืม
ใช่ เวลา train นักเรียนนักเรียนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะคือ train เรื่อง diet จิตก่อน
อืม
ทุกคนเรื่องแรกนี่เอาความลับมาบอกเลยนะ
เออ
จริงๆโคตรดีไปเรียนซะ
อืม อืม
จริงๆสั่งเลยจะได้ไปยิ่งใหญ่แล้วก็สำเร็จกันทุกคนหลายคนนะที่ลงเรียนหลายๆคอร์สมาแล้วแต่ติดอยู่ตรงที่ไม่กล้า จะทำก็ทำยึกยึกยักยักให้ออกมาไลฟ์ให้ออกมาเปิดเพจก็แบบเอ่อวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ เอ่อจะมาให้ความรู้เรื่องเฮ้ยไม่มีใครฟังคุณหรอกค่ะคุณไปเอาพลังพระเจ้าในตัวคุณออกมา
อืม อืม
แล้วก็ลองลงมือทำอีกทีแล้วดูว่ามันจะไม่เหมือนเดิม
อืม
โอเคปะ
เออแล้วผมต้องต้องต้องบอกอย่างหนึ่งนะบางคนมีคำคำมีบางคนเนี่ยพอพูดคำว่าพระเจ้าพูดคำว่า
อืม
God เขาติดมากเลยเขาเขาจะมีเขาจะเอาความคำคำนี้เนี่ยมันมีคนคิดไปคนละแบบกันหมดเลยบางคนคิดถึงคนแก่ที่อยู่บนชายเดี๋ยวข้างบนแล้วก็คอยตัดสินมนุษย์ว่าอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็จะแบบโอ้โหมึงดูหมิ่นพระเจ้าขนาดนี้เหรออ๋อมึงก้าวมึงมึงเวอร์ไปเปล่านี่ยังมีคนคอมเมนต์มาเลยอ่ะไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
อ่า อ่า อ๋อ โอเคโอเค กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อืม
พระเจ้าพระเจ้าคือใครไหนพิมพ์มาบอกพระเจ้าคือใคร พระเจ้าคือใครไม่รู้ แต่ตอนนี้ คุณเป็นพระเจ้าในโลกของคุณเอง
อืม
คุณเป็นพระเจ้าในโลกของคุณเอง จำไว้คำนี้และโลกของคุณคุณต้องการให้มันเป็นยังไง คุณต้องการให้มีคนแบบไหนคุณต้องการใช้ชีวิตยังไงคุณต้องมีต้องการมีคนรอบข้างยังไงสิ่งแวดล้อมยังไงคุณคือพระเจ้าในโลกของคุณไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่บนฟ้าไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ในโบสถ์ไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ในวัดในศาลเจ้าไม่ใช่
อืม อืม
ในตัวคุณนั่นแหละ โอเคปะถ้าไม่เก็ตไปเรียนซะจะได้เก็ตนะคะ
อืม อืมเอ่อไม่ต้องติดไม่ต้องติดนะครับว่าบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยเอ่อพวกผู้นำจิตวิญญาณสมัยใหม่เขาจะไม่ใช้คำว่าพระเจ้าละเพราะว่าคนเนี่ยจะแอนตี้ผมรู้ว่ามีคนบางคนแอนตี้เพราะว่าเขาเข้าใจผิดคำว่าพระเจ้าเขาเข้าใจเราเข้าใจไม่ตรงกันเราเข้าใจไม่ตรงคุณใช้คุณพอคุณคิดพระเจ้าคนหนึ่งไม่คิดแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดแบบหนึ่งแปลว่าเราไม่คุยกันไม่รู้เรื่องเข้าใจป่ะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเราคือ พลังงานเหมือนกับว่าถ้าพระเจ้าเป็นมหาสมุทรทุกคนพระเจ้าเป็นมหาสมุทรเราเป็นน้ำที่ออกมาจากมหาสมุทรนั้น มันเราเป็นหนึ่งเดียวกันไหม พอมหาสมุทรก็ยังเป็นน้ำน้ำใหญ่ๆแต่ว่าพอตักน้ำออกมาในกระป๋อง ในเอ่อก็ก็ก็ยังเป็นน้ำอยู่ถูกเราก็ยังเรียกว่าน้ำเพราะฉะนั้นพลังงานเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันหมดนี่ก็น้ำนี่ก็น้ำคุณก็น้ำโน่นก็น้ำคุณก็น้ำพูดง่ายๆพลังงานเดียวกันหมดเลยเราเป็นหนึ่งเดียวกันหมดแล้วเราสามารถเอาพลังงาน พระเจ้ามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้
บอกเลยว่า คอร์สนี้มันจะทำให้คุณไม่เป็นคนธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปใครที่บอกว่าฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งอาจารย์บอกว่าห้ามพูดคำนั้นนะคะเพราะว่าทุกคนคือพระเจ้าอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเรียนแบบ complete complete นะคุณต้องเรียนคู่กับ inner power ค่ะอยู่ไหน inner power
ดำๆอ่ะดำดำ
ไม่เห็นเลยอะ เอาเป็นว่า
ๆพี่หน่อยช่วยหน่อย
ไม่มี
ไม่เป็นไรถ้าใครลงก็
ก็
ให้ราคาพิเศษไป
ปลุกพลังเทพเจ้านะคะก่อนคุณจะไปทำอะไรคุณต้องปลุกพลังในตัวคุณก่อนถ้ามัวหลับไหล ยังงัวเงียคุณก็จะ อยู่แบบเนี้ยเหมือนเดิม แต่ถ้าบอกเลยว่าในชีวิตคุณอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเริ่มจากภายในจากจิตวิญญาณของคุณก่อนคุณถึงจะลงมือทำอะไรได้อย่างเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเรียนคอร์สนี้คุณจะรู้ว่าคุณต้องใช้ชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและถ้าเกิดว่าจะลงคู่กับ Inner Power นะคะ Inner Power มันก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย หรือ เก้าพันหกร้อย เป็นเท่าไหร่ดี เอ่อ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่จะลงปลุกพลังเทพเจ้าเป็น complete เลยครบถ้วนสมบูรณ์แบบกับพลังภายในตัวคุณนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทปลุกพลังพระเจ้าและ Inner Power คนถามเยอะมากนะรีบลงทะเบียนกันซะแล้วโปรดระวัง ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเรียนคือวันนั้นตอนที่เริ่มเรียนเริ่มเรียนตอนเที่ยงคืน โอ้ my god ไปหลับอีกทีหกโมงเช้าค่ะ เรียนแล้วหยุดไม่ได้เรียนแล้วต้องต่อต่อต่อแล้วก็ทำเวิร์กช็อปไปด้วยคือ มันมากอารมณ์เนี่ยคือตอนนี้สั่นสะเทือนเหมือนกับตอนที่เรียนคอร์สนี้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณไม่เหมือนเดิม หมื่นห้าพันเก้าร้อย สำหรับปลุกพลังเทพเจ้าหนึ่งคอร์สนะคะถ้า Inner Power หนึ่งคอร์สคือ เก้าพันหกร้อย บาทแต่ว่าถ้าลงคู่กัน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทคุ้มที่สุดในโลก
อืม อืม
ไปลงเรียนแล้วเขียนมาบอกด้วยว่า
สุดยอดอ่ะ
คุณเปลี่ยนไปป่ะคุณรู้หรือยังว่าศักยภาพในตัวคุณเป็นยังไงและใครที่มีคนแบบที่คิดลบอยู่รอบๆอันนี้ปัญหาโลกแตกปัญหาใหญ่หลวงปัญหาที่ถามกันเยอะมากๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้คนคิดลบคนในบ้านคิดลบสามีหรือภรรยาคิดลบจะใช้ชีวิตยังไงคำตอบอยู่ในคอร์สนี้
อืม
คุณจะรู้วิธีจัดการกับคนคิดลบมีเกราะป้องกัน ไปเรียนซะ โอเคไหม
อืมเดี๋ยววันนี้เราจบแค่นี้แล้วกันจะว่าจะเปิดคอร์สใหม่
ไม่ต้องเปิดค่ะนี่
ก็
ไปเรียนอันนี้ก่อนไปเรียนอันนี้ก่อนปลุกพลังเทพเจ้ารักมาก
<laughs> อืม อืม
จริง
โอเค
โอเค
จะไปกินข้าวแล้วจะจะกินข้าว <laughs> โอเคถ้างั้นก็ลงทะเบียนกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอ่อ
อ่ะใครอยากลงทะเบียนนะคะไปที่
อ่ะกด ซี เอฟ มาก่อนเลย
กด ซี เอฟ
อืม
ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์หรือถ้าจะเอา
อืม
complete นะคะคู่กับ Inner Power คือ ซี เอฟ สอง สองเก้าศูนย์ศูนย์ กดมาแบบนี้ทีมงานจะได้จัดการอำนวยความสะดวกสะดวกให้กับทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าใครใจร้อนอยากรีบ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงทันคืนนี้จะนอนไม่หลับนะไปที่หน้าเพจอาจารย์ Bundit Ungrangsee เลื่อนลงมาใต้ภาพด้านบนสุดนะจะมีปุ่มว่าส่งข้อความคุณกดส่งข้อความตรงนั้นแล้วก็บอกว่า ซี เอฟ คอร์สไหนก็ว่าไปนะคะอันนี้แคปไป
อืม
ปลุกพลังเทพเจ้า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะถ้าเกิดว่าคู่กับ
อืม
Inner Power เป็นแบบนี้
อืม
สองสองเก้าศูนย์ศูนย์ โอเคปะนะแคปไป
อืม
แล้วไปเรียนซะ ช่องทางอื่นนะคะติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท บัณฑิต แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที สำหรับใครที่ถนัดทาง ไลน์ นะจ๊ะ
อืม
ไปแล้วนะคะสำหรับคืนนี้
หิวข้าวแล้วมีคนทวงข้อสี่มา <laughs> อ่านคอมเมนต์อยู่นี่ก็
คุณได้ข้อมูลโคตรแพงบอกเลยแพงมาก
อยู่ ครั้งหน้าครั้งหน้าแต่
จริงๆข้อสี่มันอยู่ตอนเมื่อกี้ที่อธิบายแล้วคุณคือพระเจ้า คุณคือคนที่เป็นคนสร้างโลกของคุณเอง
ใช่ เพราะอันนี้อันนี้เป็น เรียกว่าเป็น วิทยาศาสตร์เลยแล้วกันผมอ่านวิทยาศาสตร์มา confirm ทุกอย่างที่ศาสดาสอนเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องที่ผมเรื่องที่ผมสอนผมก็เอามาจากศาสดาอีกทีแหละแล้วก็เอามา มีผมไปอ่านงานวิจัยงานวิทยาศาสตร์แล้วก็มา confirm กับพวกคุณพูดง่ายๆพวกคุณสร้างโลกตัวเองไม่ต้องไปโทษคนอื่นหรอกถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ก็ไปเรียนคอร์สนี้ซะว่าเราสร้างโลกของตัวเองยังไง
จริง
คุณเป็นพระเจ้าในโลกของตัวเองมันทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ว่าจะดีจะร้ายคุณเป็นคนทำมันเกิดทั้งนั้นนะคุณจากสมองของคุณเองโอเคไปลงซะ
และคนที่เป็นมหาเศรษฐีทุกคนค่ะเขามีนิสัยเขาสร้างโลกของตัวเองนี่คือนิสัยที่สี่นี่คือข้อที่สี่ครบถ้วนนะจ๊ะ
ใช่ อืม
ครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องโอเคไปแล้วนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย